ฟิวรี่ ตั้งแต่เจ้าหายไป สถานการณ์เลวร้ายลงมาก
คิดว่าฉันกลับมาทำไมล่ะ
คุณไม่อยู่ในสภาพที่จะสู้ศึกที่เราจะเจอ สหายเก่า
งานเนี่ยแค้นส่วนตัว
มีเราไม่กี่คนที่รู้เรื่องสงครามลับในเงามืด ที่ฟาดฟันกันอยู่บนโลก รู้สึกเป็นหน้าที่เหรอ
อเวนเจอร์สไปไหนหมด
ศึกนี้ฉันต้องสู้กับมันคนเดียว
นายคือชายที่โลกตามล่ามากที่สุด
คุณไม่รู้มีแผนอะไรรออยู่
นิกฟิวรี่ผู้ยิ่งใหญ่
ออกศึกครั้งสุดท้าย